ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ของใหม่มารีวิวนะครับผม ซึ่งก็เป็น Beyblade ที่มีชื่อว่า Uranus ใช่ไหมเออภาคซุปเปอร์คิงนะครับ นี่ชื่ออยู่ข้างกล่อง Jesus อะไรก็ไม่รู้เนี่ยข้างบน มันมองไม่ค่อยชัดว่ะ นี่มีตัวคนใช้แปะด้วย <laughs> เอออันนี้เป็นยี่ห้อเฟรมนะคะเป็นของเก๊โอเค ปัจจุบัน Dynamite Battle เป็นของเก๊แหละ บอกก่อนนะครับ ตอนนี้วาชิรีออกแล้วเพราะภาค Dynamite Battle ผมจะไม่ซื้อมันไม่เท่ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่สำหรับผมนะ มาดูของที่ให้อ่ะ อ่า เห็นสีเหลืองๆไม่ต้องแปลกใจนะครับผม ไปเออระบายสี เฉยๆ ซึ่งก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาแบบนี้ สีเหลืองจ้าเลย โอเค แป๊บนะ เราจับไม่ได้พังก็จับปัจจัย นับไม่ไม่นับมามาไม้โอเค ของแท้จะให้แค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็กล่องก็จะเป็นตัวหนังสือหนังสือการ์ตูนแทน แล้วก็ไอชิ้นนี้นะคะเป็นเซตซีข้างหลังก็ระบายสีเหมือนกัน ซึ่งได้มาจากการซื้อครบ สองพัน เยนในญี่ปุ่นเท่านั้นนะ หรือมีแถมในนี้ก็จำไม่ได้ ชื่อ ศึกษาหามูลลืมลืม โอเค นี่คือชิ้นส่วนที่เขาให้มา ความจริงมีเหล็กด้วยแหละ เหล็กเป็นเหล็กของภาคแรกนาล็อกเลย แต่ว่าผม ทำหายไปไหนก็ไม่รู้ ก็เอาเป็นเหล็กลงๆกินไปก่อนนะครับ <sighs> มาประกอบกันเลยดีกว่า บอกก่อนนะชิ้นนี้กับไอชิ้นเซซีเนี่ย เวลามันมาให้นะครับผม เขาจะเอามาให้แบบนี้แหละ ประมาณเนี้ย แล้วก็ ให้มาประมาณแบบหนึ่งนะ ให้มาประมาณแบบเนี้ย ให้มานั่งต่อประกอบซ้ำลงไปอะ แล้วเมื่อเสร็จมันจะไม่สามารถเอาออกข้างหลังได้ เราต้องทำยังไงรู้ไหม งัด ซึ่งวิธีการงัดเนี่ย เอา เครื่องของกำไลเนี่ย สอดลงไปตรงนี้ แถวร่องตรงนี้นะคะ ที่มันมีน็อตสองอัน ลงไปสำหรับชิ้นนี้ของเก๊นะคะผม ใช่ป่าวะเอ้ยเอ้ยเอ้ย ใช่แล้ว ใช่แล้ว ไม่ใช่นี่หว่าไอ้ข้างนี้นะครับ ข้างๆน่ะ ข้างสองเลย แล้วก็หาแบบรูๆหน่อย แล้วก็ให้มันเข้าไปแบบนี้นะครับ เชือกเข้าไปแบบนี้ แล้วก็หมุนหมุนหมุนครับ หมุนนะ หมุนแบบ หมุนทั้งหมดอะ จะไข โอเค แล้วก็จะ มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ บางคนก็อาจจะเสร็จเลย ถ้าใครไม่ได้นะคะ เป็นนิ่งออกมาแบบนี้ หรือใครหุบเข้าไปอยู่ ให้ดึงออกมาเลยครับ ของผมเป็นเมื่อกี้แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ดึงออกมา เนี่ยได้ละ โอเคมาใส่ลงไปถาวร แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ไฟเหล็ก ถ้าไม่ใส่ไอ้เจ้าตัวชิ้นเซ็กซี่ มันจะใส่ไม่ได้นะครับอันนี้ มีสติกเกอร์แต่ไม่ยอมติดนะครับผม บอกแล้วนะว่าหลังจากนี้จะไม่ติดสติกเกอร์อะ มารีวิวที่ชุดเลยดีกว่า ที่ชุดที่เขาแถมโคตรเสียใจ เลยอะ น่าสงสารแถม โอ้ย นี่นะเป็นที่ชุดอันนี้ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะเอาอะไรผมสั่งมาจาก Lazada แล้วผมทำสายมันขาดโอ้ มันทิ้งไม่เลย อ่ะกูเลยหันมาใช้อันนี้แทน อันนี้ ของแท้ไม่มี นะ แต่ว่าของเก๊มี สนับสนุนนี่ให้ของเก๊ดีกว่าไหม อันนี้มีสะเก็ดไฟด้วยมันมันทุดอ่ะ แบบ เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเนี่ย สะเก็ดไฟอันนี้ไม่อันตรายนะครับผม ก็คือเป็นแค่เอฟเฟกต์ น่ะเห็นใช่ไหม เนี่ยมันที่อะไร เห็นไหมเมื่อกี้จะมีแสงแบบถ้าชุดแบบว่าธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นแสงชัดเลย เห็นไหม เห็นไหมพอเห็นใช่ไหม ไม่เห็นยังไงบอกผมหน่อย โอเค ไปเทชูกันนะครับผมเทชูเสร็จจะเอามาตีกับสักตัวหนึ่งเอาสปิแกน ดากอนดีกว่า ดากอนผมจะไม่ขอไม่อนุญาต spoil นะกัน ไม่ spoil อ่ะ spoil นิดหน่อย spoil นิดหน่อยเรื่อง gimmick gimmick ก็คือยืดหดแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เฉียแก๊กมันจะแข็งนะครับให้ผมว่าคุณแม่เอาก็ได้แต่ถ้าถ้าอยากใช้มือนะครับให้ดันตรงนี้ออกมาก่อนแล้วก็มันจะหุบเข้าไปเองให้แล้วก็ดันเองอีกทีนึงปึ๊บแบบนี้แล้วมันจะติด ทำแบบกันบอกเลยได้ ไปไป battle กันก่อน battle ต้องใช้ชุด มันเบลอร์นิดหน่อยอะครับขอโทษด้วยนะครับเห็นไหมโอเค มา อูเฟนดาโก versus uranus uranus อ่าพร้อมนะครับผมเห็นใช่ไหม อ่านี่นี่นี่ด้วยสะเก็ดไฟ เป็นไง เอ็กเอ็ก ไปเทชูดีกว่า มาเริ่มจากการเทชูนะครับผม โอ้โห สวยอยู่สวยอยู่ ถ้าตอนที่ยังไม่ติดสติกเกอร์มันจะเป็นขาวล้วนก็ได้อยู่แหละ โมชินิกเลยนะครับผม แนะนำว่าอย่าชูตรงๆนะ มันจะกลายเป็นโมชินิกแล้วมันจะตายโคตรง่ายเลย นี่คือแบบเอียงๆนะครับผม แล้วมันจะเก่งอยู่นะ อ่ามันจะเป็นอยู่นิ่งๆดีมากนะครับ อันนี้เดี๋ยว มันจะมีโอกาสกลายเป็นโมชินิกนิดนึงด้วยนะครับ แล้วก็กลายเป็นโมชินิกแล้วก็ตาย ไป battle กันดีกว่า มาดากอน ดูเฟนดาโก้ อนุญาตตอนรีวิวดากอนผมจะไม่เทชูเลยนะครับขอโทษข้อหา กูทิ้งแล้ว ทีดูวันเกตชู โอ้โห เป็นการนี่มันอะไรกัน เฮ้ยเก่งอยู่เก่งอยู่มีการเอ้ยมีโจมตีแล้วจับเลยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ เจ็บมือมาก อ่านี่ทำแบบนี้นะแล้วก็แบบนี้ กึกโอเค ไม่ชูดเลยนะ เป็นไงมีสะเก็ดไฟนิดเดียว กิ้ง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  เอาเชี่ยเบิร์ดเลยเหรอ อุ้ยเกือบเบิร์ดแล้วตอนสู้นั้น ไปปิดคลิปดีกว่า ปิดคลิปด้วยการเล่นตอนสุดท้าย อุ้ยเชี่ยมันเป็นอะไรแบบนี้ อาจังหวะนี้โอ้ยยิงอีกแล้ว เอาเชี่ยรักมันไม่ได้ บ๊ายบายเชิญ ว้าวแปดนาทีเองเหรอ ปิดคลิปด้วยการนี้ดีกว่า ลวก